เฮ้ย เฮ้ยพี่
รถจากไหนพี่เนี่ย
สวัสดีนะครับ บัววาน
ทำโครงสักเครื่องเลย
ของช่างจิ้ม อ๋อ
จะได้ไหม อันนี้สเต็ปยำนา
เต็บยำนา กี่รอบพี่รถกี่รอบครับเนี่ย17 รอบอ๋อ คันโน้นน่ะ16โอ้
ทำไร่เท่าไหร่พี่แถวนี้
250เอ้ย ไปเอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ โอ้ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยแล้วก็ดูกันดิ เดี๋ยวดูนะครับ เฮ้ย พี่เล่นไฟงี้เหรอ โอ้ เฮ้ยพี่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยพี่ โอ้โห โอ้ โอ้เกียร์โฟ โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้นี่เป็นไงล่ะ สายยก โอ้โห เอา ได้หมดสายขวา โอ้ พี่ โอ้ โอ้ เสียวเลยอ่ะเห็นอ่ะ
มันล็อกอยู่ใช่ไหมพี่
มันมีการคว่ำเหรอพี่มันมีการคว่ำปะ ไม่มี
ไม่มีการคว่ำเลยเหรอ
ใช้มือโอ้โห โอ้
ผมขอลอง
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวซ่อมให้เขาไม่ไหวโอ้ พี่ย่ำไรเท่าไหร่นะ ย่ำไรเท่าไหร่นะครับ250น้ำมันเราหรือน้ำมันเขา อ๋อ โอ้โห สุดยอดครบกี่เมตรพี่ มีคนอยากเห็นเยอะแล้วว่าเกียร์โฟย่ำนาเคยเห็นแต่เขาแข่งไงผมก็ไปถ่ายแต่เขาแข่งแต่ไม่เคยเห็นแบบไอ้ที่เขาย่ำนาแบบนี้ มันก็มีคนถามแบบเห็นเร็วๆเงี้ยใช้งานได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ นี่นะเขามาย่ำเทือกนะครับผม เครื่องก็จากบัววันแล้วพี่ อ๋อหวังช่างจิ้มนะครับช่างจิ้มบัววัน อยู่ไกลไหมพี่อู่ช่างจิ้มจากนี่ไป
เนี่ย
ไกลไหม
ไม่ไกลครับ
อ๋ออยู่ไม่ไกลจากนี่นะครับตรงนี้ที่ไหนนะเนี่ยนี่
รถตะบัวป่ะ
ผมก็ไม่รู้ <laughs> มาผมมาอู่ตรงนี้ครับมาอู่พี่หนุ่ม โอ้สุดยอด
ตะบัวมั้ง
กกตะบัวอ๋อ